สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ พาเจ้าโทบี้นะครับ เป็นสุนัขนะครับ เป็นเจ้าชิวาว่านะครับ ออกออกมาเดินนะครับ พามาเดินให้มาฉี่นะครับ ข้างนอก เราก็มาอยู่ที่ ข้างนอกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของ อันนี้เป็นสุสานนะครับ อันนี้เป็นสุสานของ อันนี้นะครับ เจ้าโทบี้ของเรา เป็นชิวาว่านะครับ เพิ่งได้มาใหม่ มาอยู่กับเรานะครับ เพราะว่าเป็นหมาของเพื่อน แล้วทีนี้เพื่อนมีปัญหากับเจ้าของบ้านหรือเพื่อนบ้านนะครับ เขาก็เลยเลี้ยงไม่ได้ เราก็ไปรับเขามาเลี้ยงแทนนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ด้วยกันประมาณ สามเดือนได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศข้างนอกของหมู่บ้านนี้นะครับ อันนี้ก็คือ เป็นสุสานของป่าช้านะ เป็นป่าช้าของฝรั่งนะครับ ชาวเยอรมัน ผมคิดว่ามันสวยมากเลยนะ ดู ป่าช้าของคนเยอรมันคือชาวต่างชาติเนี่ยไม่น่ากลัวเลยเพื่อนๆ มันสวยมากนะ ดูความสะอาดเรียบร้อยของเขานะเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยมาก ไม่น่ากลัวเท่าป่าช้าไทยนะ ป่าช้าไทยของเรานี่เข้าไปทีนี้หลอนเลยนะ ขนาดกลางวันนี้บางทีแทบจะไม่อยากเดินผ่านเลยนะครับ แต่ของฝรั่งนี่ ชิวๆนะครับ สวยงาม เขาก็มาเที่ยวกัน เขาก็มาเยี่ยมญาติกันปกติทุกวันอยู่แล้วนะ บางคนเขาก็จะมาเยี่ยมเอาดอกไม้มาวาง มาจุดธูปจุดเทียนอะไรของเขาก็ว่าไปนะ ก็คืออยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ มันสวยนะฮะ อันนี้ก็พาเจ้าโทบี้ออกมาขี้มาเยี่ยวนะ อากาศตอนนี้นะครับ ข้างบนนี้ก็ สามองศาแล้วเพื่อนหนาวมาก เย็นมากนะ อ่าไม่ไม่เฮียไหน ฮะ เขาก็พาหมา มาวิ่ง ออกกำลังกายกันตามปกติ ฝนก็ตกนะเพื่อนๆ ตกทั้งวันมืดทั้งวันเลยนะ ให้ดูภาพบรรยากาศไป เรื่อยๆนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ฝนก็ตก อากาศก็แฉะนะ อากาศแฉะ อากาศเน่า แต่ว่ามันสวยนะเพื่อนๆ เสียดายที่ว่าอากาศมันไม่ดีแค่นั้นเองนะครับ เนี่ย ภาพบรรยากาศรอบๆ สวยงาม แต่จะค่อนข้างแฉะ อันนี้เรามาที่เขาปลูก อันนี้เขาปลูกผักหัว หัวน้ำตาลนะเพื่อนๆ มันจะเป็นหัวน้ำตาล ตอนนี้มันยังอ่อนอยู่ เขาเพิ่งปลูก เดี๋ยวรอสักประมาณครึ่งปีสามสี่ห้าเดือนมันก็จะเป็น หัวโตๆโผล่ขึ้นมาจากดินเลยนะ เขาก็จะเอาไปทำน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวก็ถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับ สองข้างทางเลย ไม่รู้ว่า ตรงนี้เป็นอะไร อ๋อ ตรงนี้ก็คือ เป็นต้นคล้ายๆกับต้นผักกาดนะครับเพื่อนๆ เขาเรียกว่าต้นลับส์นะ อันนี้พอมันโตขึ้นมาแล้วมันจะออกดอกเป็นสี สีเหลืองเลยนะครับ เนี่ยก็จะเต็มนี้เลยสวยมาก นะครับ แล้วก็เขาจะเอามันไปทำสกัดเป็นน้ำมัน นะเพื่อนๆ เนี่ยครับ ก็ ถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูสงบเงียบนะ สวยงาม ทางนู้นก็เป็นพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน นะครับ แต่เย็นมากนะ ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วย หนาวมากตอนนี้ นะครับ บรรยากาศก็จะเงียบเหงาเศร้าส้อย ผู้คนไม่รู้หายไปไหนกันหมดนะครับ อาจเป็นเพราะ มันหนาวด้วย แล้วฝนก็ตกด้วยอ่ะ อากาศแย่มากนะครับ ตรงนู้นนะครับ ที่เห็นเป็น ควันควันไอไอขึ้นมานะ ก็คือเป็นโรงงานนะครับ ตรงนั้นเป็นโรงงาน ที่เห็นเป็นควันขึ้นมานั้นเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นยังไงอะ เอ่อ เอ่อ ละอองน้ำนะครับ ละอองที่เขา ทำขึ้นมาจากโรงงาน เป็นบริสุทธิ์นะครับเพื่อนๆ อันนั้นไม่ใช่มลพิษนะ มันจะเป็นคล้ายๆแบบ เขาเรียกอะไร นะครับ สวยงามนะครับ ให้ดู เอาละครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ตอนนี้นะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด ติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์ให้ก็ได้นะครับ กดติดตาม มีคอมเมนต์อะไรก็ฝากคอมเมนต์เขียนคอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ Happy'N นะครับ ให้เพื่อนๆกดติดตาม ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆ บ๊ายบายนะครับ ตรงนู้นจะเป็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยมากเลยนะเพื่อนๆ ตรงนู้นเลยนะฮะ เห็นไหมครับ แสงสีทองสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นป่าช้า ของ คนเยอรมันกัน บรรยากาศไม่ไม่น่ากลัวเลยนะครับ บรรยากาศ สวยงามนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปที่รถนะ เพราะว่าหนาวมากเพื่อนๆ ประมาณอากาศประมาณ สาม องศาแล้วก็ไม่ได้ใส่ถุงมือมาด้วย ตอนนี้ถ่ายไปด้วย จูงหมาไปด้วยนะครับ มือนี่เย็นมากนะ ไม่ไหวแล้ว ต้องกลับไปที่รถ เพราะว่าหนาวมากนะโทบี้คอมเย็นมือมากนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับ หมู่บ้านนี้เงียบมาก ไม่ค่อยมีคนอยู่นะครับ แต่ว่ามีบ้านเยอะ แต่ไม่ค่อยมีคนไม่เห็นคนเลยนะ คงเป็นเพราะฝนตกด้วย เย็นอากาศหนาวด้วยก็เลย คนอยู่ในบ้านกันหมดเลยนะครับ เดินกลับแล้ว เพราะว่า หนาวมากนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำ เอ่อ แนะนำเจ้าโทบี้นะครับว่า ได้มายังไง นะครับ คลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่า เดินออกมาเฉยๆนะครับ แล้วก็ถ่ายไปด้วย